ตั้งแต่เข้าบ้านมาก็รู้สึกดีครับคืออยู่ในบ้านเราก็ ยังไม่รู้ว่าทุกคนเป็นยังไง <laughs> ก็คือพอออกจากบ้านมาเนี่ยวันแรกๆก็จะมีคนมาให้กำลังใจก็ตกใจเหมือนกันก็ดีใจคือไม่คิดว่าเฮ้ยคนไม่เคยรู้จักกันไม่ได้เป็นญาติพี่น้องอะไรกันเลยไม่ได้มีความผูกพันอะไรมาก่อนก็ มาหาซื้อข้าวมาให้กินทุกเช้ามาแบบ คือ <laughs> มาประเคนให้ทุกอย่าง <laughs> ก็ดีใจครับก็ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสผมได้เป็นถึงแชมป์ AF7 นะครับทุกคนก็แชมป์ AF7 ก็ผมคิดว่าเป็นของทุกคนเพราะว่าทุกคน เป็นคนช่วยผมให้ได้ตำแหน่งนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ ขอบคุณครับแล้วก็ อะไรดี <laughs> ก็คือ จน คือตั้งแต่ออกจากบ้านมาเนี่ยผม เวลาไปงานต่างๆใช่ไหมครับเวลาผมทวิตบอกว่าไปนู้นไปนี้อะไรเงี้ยครับก็ทุกคนก็ตามไปให้กำลังใจทุกงานบางคนก็ไปเกือบทุกวันบางคนก็ไม่ว่างนานๆไปทีก็ไม่ได้ว่ากันนะครับเพราะว่าผมก็ยังรู้ว่าทุกคนรักผมอยู่ใช่ไหม <laughs> ครับผม ก็เราก็ได้ผ่านอะไรมามากมายทั้งดีกันทะเลาะกันสุขบ้างทุกข์บ้างปะปนกันไปนะครับก็อยากจะให้ทุกคนรู้นะว่า คือไอ้พูดตรงๆเลยก็ผมก็จะมีอยู่หลายบ้านใช่ไหมครับก็ทุกๆวันเวลาไปงานเงี้ยผมก็จะพยายามดูแลให้แบบให้ครบทุกบ้านอ่ะคือแบบคือพยายามแบบที่จะไม่ให้เกิดปัญหาอะไรระหว่างกันอ่ะคือแบบ คือก็อยากให้ทุกคนแบบคือไม่ต้องมารักกันกลมเกลียวกันก็ได้เพราะว่า มันอาจจะยากนิดนึง <laughs> ก็ขอแค่แบบไปแล้ว ก็อยากให้คิดถึงผมมากๆครับคือ <laughs> เพราะว่าคือถ้าผมเห็นใครมาทะเลาะกันเพราะผมเนี้ยมันก็แบบมันก็ไม่ดีใช่ไหมล่ะก็แบบไม่อยากเป็นตัวที่ทำให้ใครมารักกันก็รักที่ผมเป็นตัวผมนะครับก็ขอโทษถ้าบางอย่างแบบอาจจะคิดไม่ถึงว่าแบบคืออาจจะไม่คิดว่าผมเป็นคนอย่างนี้เพราะว่า คือผมก็ไม่ใช่คนเป็นเทพเจ้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีผิดบ้างถูกบ้างก็แนะนำกันไปเรื่อยๆนะครับก็ขอให้ทุกคน อยู่กันอย่างนี้นานๆครับผมก็ AF8 จะมาแล้วก็ดูได้เพราะว่า AF เหมือนกันเราจะได้อยู่ต่อไปนานๆมีหลายๆ AF ไปอะไรเงี้ยครับก็แต่ก็อย่าลืมนะครับก็ ผมเคยได้ยินคำพูดที่มีคนพูดมาว่าแบบ เหมือนจะอยู่ส่งผมจนกว่าแบบผมจะมั่นคงอ่ะคือแบบเหมือนจะมีงานมีอะไรเงี้ยครับ ก็ดีใจนะครับที่พูดอย่างนี้เพราะว่าคือตอนนี้ผมก็ยังไม่มีอะไรมั่นคงอ่ะคือ <laughs> เหมือน ใช้ชีวิตไปวันๆเรียนอะไรเงี้ยก็มีงานก็ไปอะไรเงี้ยครับก็ วันหนึ่งที่ผมโตขึ้นแล้วก็ อยากให้รู้ไว้ว่าก็มาจากทุกคนมาจากคุณพ่อคุณแม่จากครูบาอาจารย์ทุกสิ่งทุกอย่างที่หล่อหลอมผมมาเป็นผมในวันนี้ แล้วก็ถ้าไม่มีทุกคนเนี่ยผมก็ไม่รู้จะมายืนอยู่ตรงนี้ได้ไงเข้าใจไหมครับคือแบบก็ไม่รู้จะมีคอนเสิร์ตไหมจะได้เป็นแชมป์ไหมจะได้มีมินิคอนจะได้สิ่งต่างๆ คือสิ่งต่างๆที่อยู่ในตัวผมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่มีอะไรที่ผมแบบ ซื้อเองเลย คือก็มาจากทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ คือผมก็สิ่งที่ผมจะให้ได้ก็คือการพัฒนาตัวเองแล้วก็ผลงานที่ผมจะพยายามทำแล้วก็พัฒนาตัวเองให้มีผลงานดีๆ เพื่อที่จะทุกคนจะได้ติดตามต่อไปครับ ผมก็รักแล้วก็ผูกพันกับทุกคนมากๆขอบคุณมากครับขอบคุณครับ